ข้าวมันไก่มาแล้วครับ เป็นตัวเลยครับ มาเด้อมาเด้อสี่สิบบาทครับผม ข้าวมันไก่สี่สิบบาท ลูกชิ้น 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 ผลไม้ ผลไม้ ผลไม้ครับ ผลไม้ อยากของหวาน อยากผลไม้ก็มี อยากลูกชิ้นก็มี มาเด้อครับ มาเด้อ ข้าวมันไก่แซ่บๆ มาเด้อพี่น้อง มาเด้อข้าวมันไก่แซ่บๆเด้อ นี่ นี่ครับ ตัวใหญ่ๆเลย นี่มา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 หมูแดง ก๋วยเตี๋ยวบะหมี่เกี๊ยวหมูแดง มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ